ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด กันนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกธรรมดานะครับ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า ถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้า ก็เข้ามาดูในเขตจับกันนะครับ เข้ามาดูที่เขตจับระดับต่ำเลยครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย